น้ำนมหลังจากคลอดเนี่ย 3-4 วันแรกนะคะ เรียกว่านมน้ำเหลือง สีจะออกเหลือง แล้วก็ค่อนข้างใส แล้วก็มีความหนืดเหนียว อันนี้เป็นเพราะว่ามีภูมิคุ้มกัน มีเรื่องของสารต้านทานป้องกันการเกิดโรคนะคะ แต่พอหลัง 3-4 วันไปแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเป็นน้ำนมสีขาว แต่ไม่ได้แปลว่าคุณค่าทางโภชนาการหรือว่าในการป้องกันโรคลดลงนะคะ ก็ยังมีคุณค่าเท่าเดิม แต่ว่าปริมาณมากขึ้นก็จะดูใสขึ้น ส่วนสีของน้ำนมเนี่ยแม่แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะทานสารอาหารที่มีแคโรทีนเยอะนะ เช่นพวกฟักทองแครอทนะคะ ก็อาจจะทำให้สีของน้ำนมเนี่ยออกสีเหลืองหรือว่าสีส้มมากกว่าคุณแม่ท่านอื่น คุณแม่ที่ดูสีไม่เข้มข้นไม่ได้แปลว่าสารอาหารน้อยกว่า หรือว่าบางทีทานอาหารที่อาจจะมีสีพวกสีสังเคราะห์นะคะ สีฟ้าสีเขียวอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำนมเปลี่ยนสีได้ แต่ไม่ได้อันตรายค่ะ สามารถให้น้ำนมได้ตามปกติ